สวัสดีค่ะ คุณ พรใช่ไหมสวัสดีค่ะ อยู่ไหนคะเนี่ยตอนนี้ เก๋ๆใช่เก๋ๆสั่งแขนสั้นได้แขนยาวสั่งแขนยาวได้แขนสั้น เก๋ สั่งไซส์ M ได้ไซส์ L น่ารักมากค่ะพี่ว่า อยากได้เสื้อ พ่อบ้านไปไหน กำลัง น่าจะเคลียร์งานอยู่นะคะช่วงนี้กลับบ้านเย็นทุกวัน มีเหลือบ้างไหมอยากได้คำว่าเหลือไม่มีอะมีแต่คำว่าไม่พอแล้วก็สั่งมั่วเท่านั้นเอง จะเหลือก็เฉพาะอันที่สั่งมั่วนะคะ ทุกคนออกไปอย่าหลงเข้ามา น้องเตยให้เขาหลงเข้ามาดูพี่ก่อน จองมิลันครับ เดี๋ยวมิลันต่อยอดนะหวัดดีน้องโบ น้องโบหวัดดีค่ะ น้องโบหลงเข้ามานะคะ กลับบ้านกรุงเทพมาไหว้ตรุษจีนค่ะ บ้านกรุงเทพเหรอคะ นั่นคือไม่ได้ทำที่การไฟฟ้าแล้วเหรอ หรือว่าไปอยู่กรุงเทพถาวรแล้วเนี่ย อยากไปหนูไปทำงานก่อนนะคะ สู้ๆนะคะ รอได้ รอใส่ลอยกระทง อันนี้ดีมากนะคะ รอใส่ลอยกระทงสุดยอด พอถึงวันลอยกระทงพี่กวางส่งผิดไซส์ เสื้อคู่ต้องมาแล้วล่ะ เดี๋ยวปล่อยเสื้อมิลันก่อน เดี๋ยวจะออกแบบอื่นบ้างนะ จะปีไหนก็รอได้ สุดยอดไปเลย คืนนี้ไลฟ์ไหม เดี๋ยวดูพี่มิ้นก่อนว่าพี่มิ้นกลับถึงบ้านกี่ทุ่มนะ พี่บัวบัวว่ายังไงคะ ดีนะที่สั่งเสื้อแล้วได้กางเกง ได้สิ เดี๋ยวส่งกางเกงไม่ให้แทนนะ เปล่าหลงแต่ตั้งใจค่ะ ปากหวานเลยเราอะ ขอบคุณน้องโบนะคะเมื่อวานมาสอนพี่ดีดพิณเลย <laughs> จิตเขาเรียกว่าประสาทสัมผัสพี่นี่ห่วยแตกมากนะ ขนาดพูดยังลิ้นพันกันอะ สวัสดียามเย็นค่ะสวัสดีค่ะ พี่จะสั่งเสื้อคู่ เสื้อคู่ยังไม่มีอ่ะ จองอากาศไปก่อนได้ไหมคะช่วงนี้ เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นนิ้วระวิงเลยแหละ พี่กวางแอบไปดูมานะ จัด meeting วันไหนคะ จัด meeting วันไหนคะ ก็ พี่ยังหาร้านหนูไม่เจอเลยค่ะ ตอนเนี้ย พี่ยังงงอยู่ร้านหนูอยู่ไหนอะ คนที่ไปถึงร้านน้องได้นี่คือถือว่าเก่งมากนะที่ไปได้นะ พี่กวางยังงงอยู่ วันนั้นมีน้องมาจากปากช่อง แล้วน้องแวะมาหาพี่กวาง แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าจะแวะไปร้านกาแฟน้องก็หาไม่เจอ พี่ก็เลยเอ้า อย่างวะ <laughs> ร้านอยู่ไหน